สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่อง
มาสวัสดีค่ะเร็ว
Family SRITHAPTHAI นะคะ
สวัสดีสวยสวัสดีสวยสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าแล้วสวย
อ่ะ
นี่
ทำยังไงคะ อ่ะ คนเขามีแต่หันหน้าสวัสดี supansa หันตูดเหรอคะ supansa หันตูดสวัสดีเหรอคะ หันหน้ามาสิคะ
สวัสดีจ้าสวยสวัสดีสวัสดีสวัสดี
หันหน้ามาก่อนค่ะ
สวัสดีสวยสวัสดีเร็ว พี่เขาด้วยสวยเสียง
ทำยังไงคะ
สวัสดีสวย นี่สวัสดีสวยสวยสวัสดีสวยคนสูง สวัสดีสวยสวยเสียงหน่อยเสียง เสียง สวัสดีครับ
คุณพ่อไม่เห็นออกเสียงเหมือน supansa เลย ต้องออกเสียงเหมือน supansa ด้วยนะ เนาะ supansa เนาะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นเอ่ย อ้อนพ่อเหรอคะ อ้อนพ่อเหรอคะโอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้นู่นต้นอ้อก็มา ต้นอ้อก็มาด้วย ต้นอ้อก็มา
ใครมาหาเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครมาหาหนูเอ่ย ดูตาโตเลยตาโตเลย ใครมาหาหนูเอ่ย พี่อ้อมาหาใช่ไหม พี่อ้อ
อ้อมาแล้วเหรอ อ้ออ้อมาแล้วอ้อแล้ว ไม่ให้เข้าใกล้พี่อ้อครับ อ้อมาอ้อมา
จอมขัดขวางใช่ไหม
เอ๊ะ อ้ออ้อมา
จอมขัดขวางใช่ไหม
อ้อ
supansa
อ้อมาแล้วอ้อแล้ว อ้อมา
ทำท่าอะไรคะนั่นน่ะทำท่าอะไรคะ
อ้อมาอ้อมาเดี๋ยวให้พี่พ่อไปหาต้นอ้อเลยพี่อ้อเลยเดี๋ยว อ้อมาอ้อมา
ไปไหนกันแล้วไปไหนกันแล้วนู่น
บังไว้ อะไรแบบนี้นี่
เอ๊ะ จับพี่ต้นอ้อเลยวะนิดนึงโอ้ยทำไม
ดู supansa ทำสิ
โอ้ดูบัง
supansa ทำท่ายังไงทำท่าอะไรอย่างนั้นนะ
เขาไม่ให้พ่อเข้าใกล้พี่ต้นอ้อเลยอ่ะ
โชว์พุงอีกต่างหากโอ้
เอา เอ็งต่อย เออ
อ้ออ้อ อ้อ อ้ออ้อ
<laughs>
อ้ออ้อ
ดูห่วงพ่อห่วงพ่ออะ
อ้อ
ห่วงพ่อโอ้
เอารักทั้งสองรักทั้งสองรักทั้งสองเฮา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 นี่เฮา
รักพี่อ้อด้วยค่ะแหม ให้รักหนูคนเดียวได้ยังไงล่ะคะ ต้องรักพี่อ้อด้วยนะคะ
ถอยถอยถอยมันจะได้เยอะเนาะ
เนี่ย
เอามา
ต้องรักพี่อ้อด้วยค่ะ
อ๋อมานี่
พี่ต้นอ้อไม่สนใจพ่อเหรอคะไปแล้ว
ถอย เข้าบ้านแล้ว ถอยเดี๋ยวถอย
เดี๋ยวมาแล้วมาแกะของขวัญกันเร็ว
โอ้ พ่อไม่สนหนูไปละ
แกะของฝากกันเร็วแกะของฝากกันเร็ว
ใช่ไหมพ่อไม่สนหนูไปละ
มีของฝากอะไรแม่
มีของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ดูก่อนนะคะ ค่ะชื่อคุณธนัทพลนะคะเพชรประสานนะคะหรือคุณขาวนะคะ ค่ะอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับขอบคุณคุณขาวนะครับใช่ไหม
ส่งถึง พ่อไม้นะคะ พ่อไม้แกะได้เลยค่ะ
ครับ ส่งอะไรมาให้เนาะหนักเหมือนกันนี่กล่องเล็ก
ต้นอ้อหันมาค่ะ
ๆอ๋อมาแล้วอ๋อเร็วมา
นุ่นไปตัดต้นกล้วยตาเลยหนุนดูล้มหลายต้นเลยนะคะ พายุเข้าต้นกล้วยล้มหลายต้นเลย
เดี๋ยวเรามาแกะของฝากจาก เดี๋ยวเรามาแกะของฝากจากคุณณัฐพล เพชรประสานหรือว่าชื่อเล่นคุณขาวนะครับ
นี่ครับ
วันนี้เราจะมาแกะของฝากนะคะกับ
อยู่
ช้างน้อยสองเชือกนะคะ
บ้านเลขที่ 50/94 หมู่ 5 ครับหมู่บ้าน สิริลาลมครับผม หมู่บ้านสิริลาลม ถนนบ้านกล้วยไซน้อยตำบลพิมละลาดอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
พ่อแกะเร็วๆค่ะหนูใจร้อนแล้ว
ไปรถของกินหรือเปล่าsupansa ตามมิดเลยปาม
พ่อแกะเร็วๆค่ะหนูใจร้อนแล้วค่ะ
ใจร้อนแล้วใช่ไหม เดี๋ยว
ดู หนูไม่ต้องแกะค่ะหนูน่ะ
อ้าว
มีดจะโดนมือค่ะ
ใช่ไหม มีข้อความด้วยนะครับ
มีข้อความด้วย
สวัสดีครับพ่อไม้แม่นุชผมชื่อขาวและเขียว น้องชาย เป็น FC พ่อไม้แม่นุชครับผมมีความยินดีจะมอบ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ให้พ่อไม้และพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นแบบม้วนให้กับแม่นุช และสมาชิกSRITHAPTHAI
รายงานไปไหนครับ
หมดเลยครับ ขอบคุณครับผมโอ้ทีมงานก็มา โอ้
เราจะเดินคู่กับสิริมงคลสักหน่อยครับวันนี้
วันนี้ วันนี้อยู่ก่อนนะเพราะว่าของฝากเป็นพระวันนี้โอ้โห สายงามอยู่ขอพรก่อน
ว่าได้
คุณขาวส่งโอ้บรรดาก็มา สมเด็จวัดระฆังมาให้นะครับผม
มายกทีมเลยวันนี้เอา มายกทีมเลยใช่ไหมนี่
ยกทีม
เอ๊ะดูเขาดีใจดูเขาดีใจ แหมเขาเจอหนุ่มหล่อแล้วสิ
โอ้
ใช่ไหม supansa เจอหนุ่มหล่อใช่ไหมดูเขาทำท่าดูเขาทำท่านะคะ โอ้ยดูทำท่าโอ้ยอ้อนพี่งามอีกแล้ว โอ้ยสองสาวสองสาว สองสาวพี่ต้นอ้อกับ น้อง supansa เอ้าอ้อนพี่งามแล้วอ้อนพี่งาม
แม่มาดูใกล้หน่อยแม่ โอ้สมเด็จม้วนโอ้เขาส่ง คุณขาวส่งมานะครับเขียนชื่อด้วยนะครับ ควานหมาย ควานเอ
อ้าวนี่
คุณปู ได้กันทุกคนนะครับ ฟูจิ อันนี้ของใครเนี่ย
ของหนูล่ะ
ของหนูล่ะ
ลุงเลนป้าเดือนน้องโอมน้องออม
โอ้ย
อันนี้หอยนี่ครับให้แม่นุชนะครับ ให้แม่นุช
สงสัยต้องมีพิเศษแน่เลย
น่าจะพิเศษ น้องปาล์ม
ให้เลยให้น้องปาล์มเลยค่ะ
ปาล์มรับไปเลยขอบคุณด้วยครับ
ครับ เอา
พึ่งนะครับ คุณย่า
ค่ะ
ทุกคน
มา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 โอ้ยมา มาแล้วมา
ควานศิลป์เมียลูกสองคน
มาโอ้ย
ควานศิลป์เมียลูกสองคน
ถ้าเมียสองคน
ควานศิลป์เมีย
ถ้าเขียนว่าเมียสองคนนะ
พ่อไม้นะครับของพ่อไม้
ผิดสูตรนะคะ
ของพ่อไม้พิเศษของเพื่อนนะครับ
เมียสองลูกหนึ่งใช่ไหม
นี่ของพ่อไม้นะครับโอ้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  อันนี้ของพ่อไม้เป็นสมเด็จ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อแกะของ
ทำไมคะทำไมคะ
มีกล่องนึงนะครับนี่ ห่อนี้ฝากให้คุณเปิ้ลคุณหมู ว้าว
ค่ะ
เดี๋ยวไม่แกะดีกว่าของเขาเนาะ
ค่ะไม่แกะดีกว่านะคะ
ไม่แกะไม่แกะ คุณขาวกับคุณเขียวนะครับฝากมาให้ คุณเปิ้ลคุณหมูนะครับแต่ให้มาลุ้นเองครับ ให้เซอร์ไพรส์เองเนาะ
เดี๋ยวรอพี่เปิ้ลพี่หมูมานะคะ เนาะ
ครับโอ้อันนี้ของคุณพ่อนะครับนี่
วันที่ 2นี้นะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ
สมเด็จวัดระฆัง
โอ้งามค่ะงาม
เดี๋ยวขอพรสมเด็จวัดระฆังปกปักรักษาช้างก่อนนะครับ อ่ะ สายงามมานี่หน่อย
ดู supansa
สาธุสาธุสาธุเด้อตาพร สมเด็จวัลคังเด้อเนี่ยสมสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้วันนี้ได้รับตรงกับวันพระพอดีเลยนะคะ
ไงถือไปไงว่าไงซ้ำไงเลิกงามยามว่าตรงกับวันพระเด้อเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีคุณขาวกับคุณเขียว เราทรงวัตถุมงคลเป็นพระสมเด็จวัลคัง
โอ้ยดูหลุมพี่งามซะแล้ว
พระสมเด็จม้วน
สองสาวของเรา
ยวนครอบครัว SRITHAPTHAI
สอง ครบสอง
เพื่อที่จะ ดูแลช้างทั้งทุกเชือกอดกลัวจอบสัมปัวกัวจะแอมเด้อเนี่ย supansa ขอพร ปู่สมเด็จวัดระฆัง ดลบันดาลประทานพรให้ลูกสา คำคูณโตเร็วๆ ใครงาม ใครมีชื่อเสียงโด่งดังเด้อทั่วโลกทั่วประเทศเด้อ
โอ้ยดูไม่ให้เข้าใกล้พี่งามเอ้าไม่ให้เข้าใกล้พี่งาม ไม่ให้เข้าใกล้พี่งามเลย
ลงมา ใครงาม เอาเป็นโชคเป็นชัยเด้อคำคูณเป็นซุปเปอร์สตาร์ดารา ไอ้หนุ่มหน้ามนเด้อต้นอ้อเด้ออันเชียนเรื่องเด้อ
หายไวๆนะต้นอ้อ
โชคคูณเด้ออธิษฐานจิตสมเด็จวัลคัง
ให้หนูโตเร็วๆ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่คุ้มครองพ่อใหญ่เด้อเนี่ยตลอดปลอดภัยคุ้มครองสิริมงคล คุ้มครอง ในใหญ่วันจันทร์ไม่พังกำไรเด้อ ทั้งทุกเชือกเนี่ยครอบครัวSRITHAPTHAI ขออวยพรอวยชัยครับให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณขาว กับคุณเขียวนะครับขอให้ท่านทั้งสองได้ มีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ ครอบครัวSRITHAPTHAIก็ขออวยพรอวยชัยให้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับผม
<laughs>
ขอให้มีความสุขมากๆครับ สาธุครับผม
เดี๋ยวคุณพ่อกล่าวปิดไลฟ์ปิดคลิปเลยนะคะ
หยุดเลยใช่ไหม
ค่ะ
น้ำเชือกเลยมาทางงามแทงเข้ามา ไปน้ำแทงเข้ามาเลย
เดี๋ยวคุณพ่อกล่าวปิดคลิปเลยค่ะ
ออกมาออกมา
อ่า
ถอย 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 ถอยก่อนลูกถอย ถอย ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีความสุขมากนะครับวันนี้ได้รับของฝากก็ได้ อยู่กับลูกๆนะครับ มีทั้งพลายงามต้นอ้อ แล้วก็ ฟูจิน้องปาล์มsupansaครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะถึงล้าน sub แล้วนะครับผม อ้าวขอให้ถึงล้าน sub ไวๆนะครับ Please subscribe like and share Family SRITHAPTHAI ครับผม Thank you Good luck บ๊ายบาย Let's go. Oh.